สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับขี้นกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นคุกกี้ตัวใหม่ ที่ปล่อยออกมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว แต่ว่าไม่ได้เล่นสักทีนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคุกกี้รส butter pretzel นะคะ ว่าเป็นขนมที่มันเป็น ม้วนๆเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเป็นวงวงวงม้วนๆใช่ไหมอะ แล้วก็มี สัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นดินสอสี butter นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคุกกี้ butter pretzel เขาให้ทำอะไรอะ่ะ มันก็อะไรนะ อันนี้จะอ่านตามเลยนะ เมื่อถึงเวลาที่กำหนด
จะเตรียมวาดภาพ ปรากฏเป็นขั้นสามสีที่บริเวณสูงกลางต่ำ สามารถกระโดดเก็บสีน้ำได้แล้วก็ถ้าหากเก็บสีน้ำได้ตรงกับที่สีที่แสดงอยู่ มันจะมีสีเหลืองสีแดงสีดำเนาะ อยู่ที่อยู่บนหัวคุกกี้จะได้รับคะแนนสูงขึ้น และ เมื่อเก็บสีน้ำเพื่อเตรียมวาดภาพครบแล้วก็จะมีกระดาษวาดเขียนปรากฏขึ้น แล้วก็จะเริ่มวาดในขณะที่วาดภาพปุ่มกระโดดปุ่มสไลด์ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มวาดภาพ เมื่อแตะปุ่มวาดภาพก็จะได้รับ คะแนนวาดภาพ เมื่อแตะปุ่มครบตามกำหนดก็จะวาดภาพสำเร็จ ยิ่งเลเวลสูงขึ้นคะแนนก็ยิ่งสูงขึ้นด้วย
นะคะทุกคน เหมือนนางจะเป็นจิตรกรรมภาพวาดฝาผนัง แนว art art นะคะตัวนี้ คุกกี้ pretzel เราก็จะมาเล่นกันเลย จะไปที่ challenge นะคะ เหมือนเดิม ไม่ยังไม่เคยเล่นมาก่อน ก็จะดูว่า นางจะทำเวลได้เท่าไหร่ ทำคะแนนได้เยอะไหม อันนี้ก็คือยังไม่เล่นมาก่อนเลย มันมาประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้ง ยังไม่เล่นเลยนะคะ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะทุกคน ไหน อ๋อ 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 มันจะมีสี สีน้ำเงิน สีดำ สีเหลือง อ๋อ แล้วก็วาด นี่เหรอ กดยังไง กดยังไง กดอย่างนี้เหรอ อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้ก็จะมีสี ดำ เหลือง แดงเหรอ จะขึ้นมา ให้เรากดตามสีที่นางกำหนด ดูนะ คะแนนสูงมานี่ สีดำ มันมีสีฟ้าด้วยนะ โอ้ย สีเหลือง โอ้ย เมื่อกี้เก็บเผ็ด เก็บ
เก็บผิดสี เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะเก็บสีกี่สีนะ สี่สีต่อรอบหนึ่งนะคะ เก็บให้ครบสี่สี แล้วนางก็จะเริ่มวาดรูป artist artist สีแดง ทุกคนช่วงนี้ที่บ้านฝนตกกันไหม น้ำท่วมนาหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนร้อน แล้วก็แบบอากาศก็จะอบอ้าว จะร้อนแบบร้อนแห้งๆร้อนเขาเรียกว่าร้อนอบอ้าว แบบคันเนื้อคันตัวอะไรอย่างเงี้ย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก ตอนกลางคืนก็จะเย็นๆหน่อย ตอนกลางวันก็ร้อนร้อน ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ใกล้เปิดเทอมกันแล้วเนาะ เรียนออนไลน์เหมือนกันไหม ทางนี้ก็เรียนออนไลน์ค่ะ ตราบใดที่โควิดยังอยู่นะคะ ออนไลน์กันต่อไปค่ะ จริงๆเรียนออนไลน์เหมือนไม่ค่อยได้อะไรเลยเนาะ เอ๊ะหรือว่าเพื่อนๆได้ ทางนี้เรียนออนไลน์ไม่เหมือนรู้สึกไม่ค่อยได้อะไรเลย เทอมที่แล้วก็ออนไลน์ มาเทอมนี้ก็ออนไลน์ ช่วงนี้ก็งานเยอะอีก เอ้ย เบื่อจริงๆเลย ทำอะไรก็ไม่รู้ บ่นไปงั้นเลยค่ะ ก้มหน้ารับทำต่อไป โอ้ยอะไรดีนะ โอ้ยลืมเปิดเสียง ไปได้เลย ไปได้เลย เปิดเสียงก่อน เออ ลืมเปิดเสียงต่อก็ว่าอยู่เงียบ เฮ้ย จบแล้วเหรอ จบแล้ว จบแล้ว ได้ Emerald
สามนะคะ เวลห้าได้ Emerald สาม ไหนดูซิ ก็เยอะอยู่นะ ได้ Emerald สามนะคะ เวลห้า ไหนลองแบบ อัพ candy วิเศษดู candy วิเศษที่แข็งแกร่งขึ้นเพิ่มพลังให้กับคุกกี้ของเรานะคะอ๋อ ตัวนี้เป็น candy อะไรอะ candy ระบายสีน้ำระดับหนึ่ง เดี๋ยวลองดูสิ เพิ่ม candy แล้วมันจะได้คะแนนเยอะขึ้นไหม ไปไป ขออีกรอบนึง ไหนดูพลังของ candy วิเศษนะทุกคนว่ามันจะเป็นไง มันให้อะไรมา เอ้ยทำอะไร ไหนอะพลัง candy อยู่ไหนอะ ทุกคนเห็นพลัง candy ไหม ทางนี้ไม่เห็น มีไหมนี่พลัง candy นี่ เอ๊ะ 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 อ๋อ มันจะมีป้ายสีเมื่อกี้ทำลายสิ่งกีดขวางปะ ใช่ไหม ป้ายสีเหลืองๆเมื่อกี้น่ะ
หรือไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่เนี่ย ป้ายสีทำลายสิ่งกีดขวางปะ โอ้นั่นไง เหมือนเมื่อกี้ให้เราเก็บหลอดสีหลอดสีเหลืองแล้วก็จะมีป้ายสี ทำลายสิ่งกีดขวาง น่าจะใช่นะ เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีตอนแรกมันไม่มี เมื่อกี้มันจะมีเหมือนหลอดสีลอยๆอยู่ ไหนขอดูอีกรอบหนึ่ง นี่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 ใช่ไหมนี่ไงป้ายสีจริงด้วย ทำไมมันจะเพิ่มเยอะแค่ไหนกัน ดูสิ จะเพิ่มจาก Emerald สามเป็นอะไร มารอดูกันนะทุกคน อืม ไอ้ผิด ไอ้จะผิด ดูสิ อืม อ๋ออ๋อวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ไปต่อพรบรถเองนะคะ รถอายุเกินห้าปีแล้วเนาะ เพิ่งปีนี้ปีแรกที่เข้าปีที่หก ก็เลยแบบต้องไป เช็คสภาพรถเพื่อไปต่อพรบ ปกติแม่จะเป็นคนต่อให้เพราะว่ารถใช้อีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็ต่ออีกจังหวัดหนึ่งแต่ว่าวันนี้เอารถรอบนี้เอารถกลับมาที่บ้านด้วยแล้วก็เลยจะไปเช็คสภาพแล้วก็ต่อพรบรถด้วยเลยพอวันนี้ไปที่ ตลอที่เขาเช็คสภาพรถเพื่อไปต่อพรบที่มันเป็นที่เช็คสภาพรถของเอกชนน่ะ จ้าเขาบอกว่ายังไม่ถึงกำหนดที่สามารถต่อพรบได้นะครับ โอเคก็คือพรบเราหมดอายุประมาณตุลาแต่ว่าเดือนนี้มันมิถุนาเนาะนับไปมันก็ประมาณอีกสี่เดือนถึงจะหมดอายุเขาก็บอกว่า ยังไม่สามารถต่อได้นะครับ ทุกคนก็อันนี้ก็เล่าประสบการณ์ว่าอย่างน้อยก่อนสามารถต่อ ก่อนหมดอายุสามเดือนได้เด้อ ถ้าไปก็จะเสียเวลาเด้อ เอาแค่นี้แหละ ของเราไป อีกสี่เดือนไปก่อนอายุสี่เดือนเขาไม่ต่อให้ ที่ไปต่อก็คือตอนแรกคิดว่าต่อได้จริงๆต่อที่บ้านมันสะดวกกว่าขี้เกียจไปต่อที่ต่างจังหวัดเวลา ไม่ค่อยมีเวลาไปต่อด้วยแหละ อ๋อนี่เสร็จแล้วมันเพิ่มมาอีกสองเป็น Emerald
หนึ่ง นี่ เป็น Emerald หนึ่งนะทุกคน อัพ candy ได้อีก ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ อีกครั้งหนึ่ง นี่ได้มา candy level สามนะคะ เมื่อกี้ได้มา candy level สาม วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนาน ก็ถ้าได้ candy level เยอะขึ้น คะแนนก็จะเยอะขึ้นมากๆด้วย จริงๆ แอปอัพตัว เลเวลคุกกี้คะแนนก็เพิ่มขึ้นได้ แต่จริงๆอ่ะ อยากให้เน้นที่ candy วิเศษ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มคะแนนได้เยอะมากเลยนะ ยิ่งอัพได้เวลห้ามันก็จะมีความสามารถพิเศษให้เราเลือกอีก สุ่มความสามารถพิเศษอีก คะแนนก็จะเยอะขึ้นอีกนะทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ขอบคุณมากที่รับชมรับฟัง ฝากกด subscribe กดติดตามได้เลยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ